สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้พบกับมาดามอ้อนแอนนะคะ วันนี้อ้อนจะมาเสนอการทำอาหารเม็กซิกันอย่างหนึ่งนะคะ ชื่อว่าTACOนะคะ รูปร่างหน้าตามันเป็นแบบนี้ค่ะ วันนี้อ้อนซื้ออุปกรณ์มา ทำนะคะ เราทำกินกันสดๆ อร่อยมากเลยค่ะ เป็นอาหารแปลกๆที่อ้อนก็ไม่ค่อยได้ทานมาเหมือนกันนะคะ มาทานที่นี่ก็รู้สึกว่าอร่อยดี แล้วก็อยากเอามาแนะนำเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามันมีวิธีการทำยังไงบ้างนะคะ ถ้ายังไงนะคะ อย่าลืมช่วยกด Subscribe ติดตามให้อ้อนด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ช่วยเป็นกำลังใจให้อ้อนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วัสดุอุปกรณ์หลักก็จะมีคร่าวๆก่อนนะคะ เป็นพวกผักเนาะผักสดๆเลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะมีนี่นะคะมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศแบบนี้นะคะ เป็นผล วงรีนะคะ แบบนี้นะ ยี่ห้อนี้ที่อีก้านะคะ อร่อยมาก ขอบอกแค่นี้ค่ะว่าอร่อยมาก <laughs> ใครจะซื้อตามหรือจะซื้ออย่างอื่นก็ได้แล้วแต่นะคะ มะเขือเทศนะคะ แล้วก็หอมแดง หรือว่าหอม หัวใหญ่ก็ได้นะคะ แล้วก็มี เขาเรียกอะไรเนี่ย โอ้ เป็นโรคลืมนะคะ แตงกวา เสร็จแล้วก็มี ปาปริก้านะคะ แล้วก็มี นี่เขาเรียกว่า กะหล่ำนะคะ พวกนี้จะซอยหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูเสร็จเป็นตัวอย่างนะคะ แล้วก็อาจจะมี ไม้นะคะ ก็คือ ข้าวโพดที่นี่เขาเป็นข้าวโพดกระป๋องกันอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> ทุกอย่างนี้วันนี้ซื้อที่อีก้าหมดเลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเอามาใส่เป็นช่องเป็นช่องไว้นะคะ เดี๋ยวตักกินเสร็จแล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนของตัวที่ราดนะคะ แรดฟิล์มนะคะ พอดีสามีใช้แบบ lactose free นะคะ แต่ว่าถ้าบางคนไม่แพ้ก็ใช้แบบธรรมดาได้นะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ แล้วก็ อาจจะมีตัวนี้เข้ามาด้วย อุสนะคะ อุสสำหรับTACOนะคะ เดี๋ยวข้ามขั้นตอนทางนี้เพราะเกือบเสร็จละ เมื่อกี้นะคะ เอาหมูนะคะ มันเป็น flesh blanda เนี่ย เชิดกันแล้วลูก
Blandfärs.
บลันชื่อเขาเรียกว่า blandfärs นะคะ จะอร่อยกว่าเนื้อหมูธรรมดานะคะ เนื้อบดที่ผสมระหว่างเนื้อ วัวกับเนื้อหมูนะคะ เสร็จแล้วก็เอามา ตอนแรกเอา เทตัวนี้ใส่ไปก่อนนะ เนยที่เป็นแบบขวดแบบนี้นะ เอาใส่ไปก่อน แล้วก็ใส่ด้วยตัวนี้นะคะ แล้ว ปรุงรสด้วยตัวนี้นะคะ TACO นี่นะคะ เป็นผงนะคะ ใส่แล้วจะแซ่บนะคะ เสร็จแล้วสามีใช้ส้อมนะคะ คนๆมันแล้วก็หยุดๆๆมันเงี้ย มันจะได้แตกๆตัวนะคะ ทางนั้นก็เดี๋ยวทำจนมันสุกนะคะ แล้วข้ามมา วันนี้ก็ซื้อมาเขาเรียกตัวอะไรอะตัวห่อตัว ที่จะเอามาใส่มาเนี่ยนะคะ 2แบบก็เขาบอกอร่อยทั้ง2แบบก็เลยซื้อมาทั้ง2แบบเลยนะคะ แล้วก็แบบนี้ด้วยเป็นถ้วยเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเนาะ ส่วนตัวซอสก็ใช้ตัวนี้เลยนะคะ TACO ซอส มีแบบ มีเดียมคือเผ็ดปานกลางนะคะ กับแบบฮอตสำหรับคนไทยนะคะ จะได้เผ็ดเยอะๆนะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็มีแค่นี้ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวจะถ่ายรูปเก็บไว้ให้อีกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ส่วนในตัวฐานTACOนี่นะคะ ที่เขาจะเอาไว้ใส่ อะไรอะไรมาเนี่ยนะ เอามาเรียงแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดมีถาดที่มันมีรูข้างล่างนี้จะดีมากเลยนะ เดี๋ยวเรามาใส่ในตู้อบนะคะ พอทุกอย่างเสร็จนะคะ เราก็เอามาจัดใส่จานเล็กๆแบบนี้นะคะ นี่พวกวัสดุอุปกรณ์ ที่เราทำไว้นะคะ พวกผักก็คือซอยให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ อันนี้คือแตงกวา อันนี้มะเขือเทศนะคะ อันนี้ชีส อันนี้ปาปริก้านะคะ อันนี้เป็นกะหล่ำนะคะ อันนี้หอมแดงเนาะ อันนี้ก็คือเนื้อที่เรา ทำเสร็จแล้วนะคะ ทานดู เยอะนะโด Varsågod visa oss แฮ่
Nej.
อันนะคะ อันนี้อยากกินไหมลูก อันนี้ยังไม่ได้กินป้าต้อย เดี๋ยวได้กินแน่นอนนะคะ
เออมันมางามฮะมาลงเลย
ไอศกรีมพรูฟโด
โอ้ย
เฮ้อไม่ใช่อะไร
อะยังอ่ะ
ขวดน้ำ โอ้
นึกว่าไฟฟ้าช็อต
นะคะก็ใส่เอานี้ใส่นะคะ
นึกว่าไฟฟ้าช็อต
เอาเนื้อใส่ก่อนนะคะ แล้วก็ อย่างอื่นก็ตามมานิดหน่อยนิดหน่อยนะคะ แล้วแต่คนจะชอบด้วยเนาะ
เด้ออันนี้นะ จะได้กินก็ว่าอันนี้วะ
อาจจะสลับกับซอสไปด้วยเนาะมันเพื่อความแซ่บนะคะ
โอ้ย
Ska ta med de här platta istället.
ผัวขี้บ่นนะคะ มีผัวขี้บ่นนะคะ
อืม
ทุกอย่างก็ใส่ไปนิดนึงนิดนึงนะคะ
อืม อื
วันนี้เรามี 2อันก็คือแบบเป็นพับแบบนี้นะคะ
ม
กับแบบเป็นถ้วยน้อยนะคะ แบบเป็นถ้วยน้อยก็น่าอร่อยเหมือนกันนะคะ เดี๋
ไหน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 
ยวอ้อนจะทำแบบถ้วยน้อยเนอะ
โยโยโย
ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ 2แบบ คิดว่าแบบนี้ทานง่ายกว่านะ แบบที่เป็นกอกน้อย <laughs> เดี๋ยวจะลองกินให้ดูนะ แต่ว่ามันเลอะเทอะนิดนึงแหละ <laughs> อร่อยมากนะคะ เพราะว่า วัสดุอุปกรณ์ที่เราเอามาใส่อ่ะ มันเป็นของสดหมดเลย เสร็จแล้ว รสชาติของTACOอ่ะ มันเป็นอาหารเม็กซิกันฟู้ดเลยลูก
Ja.
อาหารเม็กซิกันนะคะ รสชาติมันก็จะออกแซ่บๆ คนไทยก็กินได้อร่อยดีนะคะ ลองแล้วอร่อยมาก <laughs> คนบางคนกินข้างนี่อร่อยมากเหมือนกัน <laughs> นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ confirm ว่าอร่อย บางคนเบื่อนะคะ ว่าจะกินอะไรดีก็หากินของเล่นกรุบกริบกรุบกริบ กินอะไรแปลกๆมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นโรคเบื่ออาหารกันนะคะ เดี๋ยวกินแบบนี้มั่ง แบบอันที่เป็นพับๆนะคะ แบบนี้กินยากกว่าค่ะ เอาแบบเป็นกอกน้อยดีกว่าเนาะ เดินสวดอัดแอตตาเนาะ
Ja.
ซื้อที่เป็นแบบนี้นะคะ แบบเป็นกอก กินง่ายกว่า โอเคค่ะ จบการ รายงานข่าวจากมาดามออนแอนนะคะ <laughs> บ๊ายบาย เฮโด